ว้าว ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาแกะกล่องนะครับ รีวิวนะครับเจ้าตัวรถโม้ปูนนะครับ นี่ วิ่งไปวิ่งมาได้ครับ สบายมากครับ โหยเห็นอย่างนี้แรงเหมือนกันนะเนี่ย ปัดท้ายครับ ปัดท้าย ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องมากดปุ่มนี้นะครับ นี่ โม้ปูนได้ครับ ให้ดูนะฮะ กดฝั่งนี้ กดได้ทั้งสองฝั่งครับ นี่
ก็ตรงกลาง
ถ้าโม่ไปด้านซ้ายนะครับ มันจะเป็นโม่เข้านะฮะ โม่ด้านขวามันก็จะเป็นโม่ออกนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ
โอ้
นี่ถือว่าแรงมากๆครับ มีแบตเตอรี่ที่ชาร์จอะไรมีให้ครบหมดเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเงินซื้อแบตเตอรี่เพิ่มนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ตัวรถดัม ไม่ใช่ โทษที รถโม่ปูนเนี่ยนะฮะ คันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับ เขาสามารถที่จะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เปิดหัวได้ครับนี่ เวลาเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็สามารถนี่บำรุงรักษารถนะครับ เหมือนจริงมากครับ โอ้สุดยอดมากเลย แน่นอนครับเพื่อนๆนี่ คันนี้นะครับ เราก็ได้มีเจ้าของแล้วนะครับ หลังจากที่เราประกาศตัวไปนะครับว่าของเล่นนำเข้าคุณภาพเยี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะครับ ลูกค้า VIP เลยนะครับ ไปเราไปชมกันดีกว่าว่าลูกค้าสุดหล่อของเราวันนี้จะเป็นใครนะครับ 3 2 1 let's go ว้าว นี่เราก็ได้เปิดตัวมาแล้วนะครับสำหรับเจ้าของนะครับ สุดหล่อนะครับ ในวันนี้นะครับ ลูกค้า VIP นะครับ สวัสดีครับ
ครับ
<laughs> สวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรครับ
น้องต้นครับ
ว้าว น้องต้นสุดหล่อจังเลย วันนี้น้องต้นมาจากที่ไหนครับ
ชลบุรีครับ
ว้าว โอ้โห แล้วเอาขนมอร่อยอร่อยมาฝากพี่ตุ้ยไหมครับ
ไม่มีครับ
<laughs> โอเค แล้ววันนี้น้องต้นมาจัดคันนี้ ไม่ได้ซื้อแค่คันนี้คันเดียวนะครับ เพื่อนๆนี่จะให้ดูนะครับว่าน้องต้นเขาเนี่ยได้จัดนะฮะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ นี่อีก2คันครับ VIP มากๆเลยครับ นี่สรุปเป็น3คันเลยครับ ว้าวทำไมน้องต้นเป็นเด็กที่น่าอิจฉาขนาดนี้ครับ น้องต้นจะเอาเล่นคนเดียวหรือจะแบ่งคนอื่นเล่นด้วยครับ
เล่นคนเดียวครับ
โอ้โหน่าอิจฉาจริงๆเลย ก็ถือได้ว่าแล้วน้องต้นรู้จักร้านแมดทอยจากที่ไหนครับ
เพชรบุรีครับ
รู้จักไหนรู้จักไหน
<laughs>
YouTube
โอ้โห สุดยอดมากๆครับ นี่ก็เรียกได้ว่า
จับมือไปทำอะไรที่วางแล้ว จับมือปิดหน้าไหมก็
<laughs> นี่ก็เรียกได้ว่าน้องต้นนะครับหล่อมากๆครับนี่เขาก็ได้มาจัดเต็มนะครับหากเพื่อนๆนะครับหรือน้องๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับชื่นชอบนะครับอยากได้รถเจ๋งๆนะครับรถบังคับก่อสร้างนะครับเท่ๆแบบน้องต้นนะครับก็โทรสั่งได้เลยนะครับตามเบอร์นี้นะครับนี่ ตามหน้าจอเลยนะ 084-764-6457 ย้ำนะครับ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ ยังไงนะครับดูจากน้องต้นแล้วนะครับน้องต้นเขาบอกว่าเฮ้ยอย่าสัมภาษณ์นานผมอยากเล่นของเล่นแล้ว ตอนนี้น้องต้นเขาเริ่มอยู่ในโลกส่วนตัวของน้องต้นแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวเราจะ ไม่รบกวนน้องต้นแล้วนะครับแล้วก็ให้เห็นนะครับว่าคนที่พาน้องต้นมานะครับไม่ได้มีคนเดียวครับนี่มาทั้งครอบครัวเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่ก็ถือได้ว่าแต่ละคนนะครับ โอ้โหมาด้วยใจรักจริงๆครับแล้วก็เรียกได้ว่าถ้าพี่เป็นเด็กนะใครพาพี่มาซื้อของเล่นเนี่ยพี่ดีใจมากเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยโอเคไม่รบกวนน้องต้นละแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด